หลายๆ คนอาจจะเกิดความสงสัยว่าจริงๆ แล้วเราควรเลี้ยงกระต่ายไว้ในบ้านหรือว่านอกบ้านสำหรับน้องกระต่ายโชคร้าย1ตัว ที่จริงแล้วน้อง เป็นกระต่ายที่เลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้น้องต้องถูกเอาไปทิ้งไว้นอกบ้าน แล้วก็ น้องก็เกิดเป็นโรคประหลาดขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุนะคะ สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวค่ะ หลายๆ คนอาจจะเกิดความสงสัยนะคะ ว่าจริงๆ แล้วเราควรเลี้ยงกระต่ายไว้ในบ้านหรือว่านอกบ้านแบบไหนดีกว่ากันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยเลี้ยงกระต่ายไว้นอกบ้านนะ ลูกๆทุกตัวก็คือจะเลี้ยงไว้ในบ้านหมดเลยนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ตรงเราจากสิ่งที่พบเห็นมานะคะ แล้วก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมมา กระต่ายที่เลี้ยงในบ้านเนี่ยจะมีอายุยืนยาวกว่ากระต่ายที่เลี้ยงไว้นอกบ้านอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งกระต่ายที่เลี้ยงไว้นอกบ้านเนี่ยอายุขัยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 3-5 ปีเท่านั้นเองนะคะ ในขณะที่กระต่ายที่เลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยสามารถมีอายุยืนยาวได้เป็น 10 ปีเลยล่ะค่ะ แล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ข้อที่1นะคะ เกิดจากสภาพแวดล้อมนะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนจัดเกินไปนะคะ หรือว่าฝนตก อากาศหนาวจัดนะคะ ก็จะทำให้กระต่ายป่วยเป็นโรคต่างๆ ยิ่งอากาศร้อนจัดเนี่ย กระต่ายจะเป็นโรคลมแดดนะคะ หรือว่าฮีทสโตรกได้ง่ายมากๆเลย ในขณะที่อากาศที่หนาวจัด หรือว่าฝนตกเนี่ย ก็จะทำให้กระต่ายเป็นปอดบวม เป็นหวัดนะคะ ทำให้น้องเสียชีวิตได้ง่ายมากๆ 2นะคะ อยู่ในสภาพแวดล้อมบวกกับสัตว์นักล่านะคะ การที่น้องต้องเสี่ยงอันตรายกับสัตว์นักล่า ไม่ว่าจะเป็นหมา แมว งูนะคะ หรือว่าสัตว์มีพิษชนิดอื่นๆ การที่น้องต้องเห็นหน้าหรือว่าได้กลิ่นสัตว์นักล่าในทุกๆวันเนี่ย ก็จะทำให้น้องเกิดความเครียดนะคะ เกิดความเครียดความกลัว ต่อให้เราจะบอกว่ากรงของน้องแน่นหนา พื้นที่ของน้องสัตว์นักล่าพวกนี้ไม่สามารถเข้าไปทำอันตรายได้ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าการที่น้องต้องเห็นหน้าหรือว่าได้กลิ่นสัตว์นักล่าในทุกๆวันเนี่ย น้องบางตัวอาจจะช็อกตายได้เลยนะคะ แค่เพียงเห็นหน้าหรือว่าได้กลิ่นสัตว์นักล่าเหล่านี้ ข้อ3นะคะ นอกจากนี้การเลี้ยงนอกบ้านก็เสี่ยงกับเชื้อโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย พยาธิ หรือว่าเห็บหมัดนะคะ หรือแม้กระทั่งยุงก็ตาม เดี๋ยวจะบอกในท้ายคลิปนะคะ มีอุทาหรณ์จากการเลี้ยงน้องนอกบ้านแล้วโดนยุงกัดด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูท้ายคลิปนะคะ แล้วก็สัตว์พวกนี้สามารถนำพา โรคร้ายมาให้กระต่ายของเราได้มากมายเลยล่ะค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ กระต่ายขุดรูหนีได้เก่งมาก กระต่ายเป็นนักขุด เพราะฉะนั้นถ้าน้องขุดรูหนีออกไปแล้วไปเจอกับสัตว์ชนิดอื่นๆ โอกาสรอดของน้องเนี่ยคือมีน้อยมากนะคะ เพราะว่ากระต่ายบ้านเนี่ยเขาสูญเสียสัญชาตญาณการเอาตัวรอดไปหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเอาตัวรอดน้องไม่สามารถหากินเองตามธรรมชาติได้ แล้วก็เอาตัวรอดได้เหมือนกระต่ายป่านะคะ แต่สำหรับใครที่คิดไว้แล้วแน่ๆว่าพื้นที่ในบ้านไม่เพียงพอ ฉันจะต้องเลี้ยงกระต่ายไว้นอกบ้าน เดี๋ยวไปดูวิธีการเลี้ยงกระต่ายแบบนอกบ้านยังไงให้ปลอดภัยกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือ 1. เตรียมที่อยู่ที่กินให้เหมาะสมนะคะ อาจจะกั้นคอกแบบมิดชิด หรือว่าสร้างบ้านกระต่ายแบบหลายชั้นก็ได้ บ้านที่ดีก็จะต้องใหญ่แข็งแรง แล้วก็ทนต่อทุกสภาพอากาศเลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนมหาโหด อย่าลืมย้ายบ้านกระต่ายเข้ามาไว้ในที่ร่ม หรือ ทำหลังคาเพิ่มเพื่อคลายความร้อนนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าร้อนเนี่ยกระต่ายจะกินน้ำเยอะขึ้น อย่าลืมเติมน้ำให้เพียงพอ แล้วก็อาจจะเพิ่ม เป็นบ้านดินเผานะคะ หรือว่าขวดน้ำที่แช่แข็งไว้อะค่ะ ห่อผ้า แล้วก็เอาไปวางไว้ตามกรงกระต่ายเพื่อคลายร้อนให้น้องนะคะ ช่วงหน้าฝนเวลาฝนตกลมแรงนะคะ กระต่ายอาจจะตกใจจากเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง หรือว่าเปียกฝน ให้นำกระต่ายใส่กรงชั่วคราวนะคะ อาจจะเอาไปไว้ตามระเบียงบ้าน หรือว่าเอาไว้ในบ้านได้ยิ่งดีค่ะ ส่วนหน้าหนาวเนี่ย อากาศหนาวจัดนะคะ ก็อาจจะเพิ่มความร้อนด้วยฮีตเตอร์สำหรับกระต่ายนะคะ หรือว่าจะใช้วิธีบ้านๆเลยก็คือ ใช้เป็น ขวดน้ำใส่น้ำอุ่นนะคะห่อผ้านะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ใต้กรงกระต่ายเพื่อเพิ่มความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ใส่หญ้ากับฟางเยอะๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กระต่ายในช่วงหน้าหนาวได้ แต่ว่าถ้าอากาศหนาวจัดมากจริงๆอ่ะ ก็พาน้องเข้าไปในบ้านให้พ้นช่วงหน้าหนาวไปก่อนก็ได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าลืมหมั่นไปทักทายแล้วก็เล่นกับน้องกระต่ายบ่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องกระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างขี้เหงา หรือว่าถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยก็หาเพื่อนกระต่ายมาอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ แต่ว่าอย่าลืมทำหมันด้วยนะคะ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยค่อนข้างเกิดลูกไวมาก ทีนี้ทุกคนก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ ว่าจะเลี้ยงไว้ในบ้านหรือว่านอกบ้าน เพราะว่าสามารถทำได้ทั้งสองแบบ แต่ว่าถ้าให้เราแนะนำจริงๆอ่ะ เราแนะนำให้เลี้ยงไว้ในบ้านดีกว่านะคะ เพราะว่าดูแลได้ง่ายกว่า แล้วก็น้องมีอายุที่ยืนยาวมากกว่าด้วย วันนี้ก็อยากจะมาบอกเล่าเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับน้องกระต่ายโชคร้าย1ตัว ที่จริงแล้วน้องอ่ะ เป็นกระต่ายที่เลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้น้องอ่ะต้องถูกเอาไปทิ้งไว้นอกบ้าน แล้วก็ น้องก็เกิดเป็นโรคประหลาดขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ น้องตัวนี้มีชื่อว่าน้องหมูตันนะคะ น้องเป็นกระต่ายพันธุ์ไทยเพศผู้นะคะ เป็นกระต่ายของญาตินี่แหละ ที่จริงอ่ะน้องอ่ะเป็นกระต่ายที่ถูกเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ เดิมทีก็คือน้องเป็นกระต่าย ที่อยู่ในบ้านนี่แหละ แต่ว่าน้องอ่ะเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างจะซนนะคะ ก็คือกัดโซฟา กัดสายชาร์จ กัดสายไฟนะคะ คือน้องอาจจะกินนอนอยู่ในบ้าน แต่ว่าน้องอาจจะเข้าห้องน้ำในกรงนะคะ ทีเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยน้องกัดของบ่อยมาก จนเจ้าของอะค่ะไม่ไหวก็เลยเอาน้องอะไปไว้นอกบ้านนะคะ เรื่องก็เลยเกิดขึ้นมาหลังจากที่น้องอะไปอยู่นอกบ้านได้ไม่ถึงเดือนนะคะ ต้องบอกว่าน้องเป็นกระต่ายที่น่าสงสารมากนะคะ แล้วก็โรคที่เกิดขึ้นกับน้องอ่ะ คือทุกคนก็งงนะคะ แล้วก็คือคุณหมออ่ะที่เราเอาไปให้ดูอ่ะ คุณหมอก็งงว่าอยู่ๆน้องเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ น้องหมูตันเนี่ยอายุได้ประมาณ 6-7 ขวบแล้วนะคะ น้องก็อายุเยอะพอสมควรละ แต่ว่าเริ่มแรกเดิมทีน่ะน้องก็เป็นกระต่ายที่ถูกเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ น้องก็กินนอนอยู่ในบ้านนี่แหละ แล้วก็เข้าห้องน้ำในกรงนะคะ ก็คือเจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงปล่อย แต่ทีเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยน้องไม่ได้ทำหมันนะคะ น้องก็จะกัดของเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา สายไฟอะไรแบบนี้สายชาร์จ แล้วก็เจ้าของก็รู้สึกแบบว่าไม่ไหวนะคะ ก็เลยเอาน้องอ่ะไปไว้นอกบ้าน ทีเนี้ยหลังจากเอาน้องไปไว้นอกบ้านได้สักพักหนึ่งนะคะ น้องก็คืออยู่ตรงโรงรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ แคบๆ แล้วก็อยู่ในกรง กรงนี่ก็คือใหญ่กว่าตัวนิดเดียวเองค่ะ คือน่าสงสารมากนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยก็คืออยู่อย่างนั้นน่ะทั้งวันทั้งคืนนะคะ จนมีอยู่ช่วงหนึ่ง เจ้าของอะค่ะเขาไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยให้แม่เราอะเป็นคนเอาอาหารไปให้ ทีนี้แม่เราไปให้อาหารนะคะ คือแม่ก็เห็นว่าน้องอะเหมือนเป็นท้องเสียนิดนึงนะคะ ทีเนี้ยแม่ก็เลยเอามาไว้ที่บ้าน แล้วก็โทรหาเรานะคะ ว่าแบบเนี้ยคือทำยังไง เพราะแม่ก็ไม่เคยเลี้ยงกระต่าย ทีนี้เราก็เลยบอกว่าให้เอาผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เช็ด คือน้องท้องเสียไม่เยอะนะคะ เราก็คือช่วยกันอ่ะสองคนกับแม่ ช่วยกันเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะ ทำความสะอาดตัวน้องเนาะ ทีเนี้ยหลังจากที่เราอ่ะเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะให้อาหารน้องกิน ก็คือปล่อยน้องเดิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องเดินไม่ได้ค่ะ อันนี้คือตกใจมาก แล้วก็แบบไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ คือน้องอยู่ๆขาหลังสองข้างน้องอ่ะเดินไม่ได้เลย แล้วก็คือแบบเหมือนเดินด้วยขาหน้าสองขาพยุงแบบลากขาตัวเองไปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ตกใจมาก ก็แบบไม่เข้าใจว่าเป็นอะไร ก็เลยคิดว่า อาจจะเกิดจากการที่น้องอ่ะ นั่งอยู่ในกรงอ่ะนานไปหน่อยเราไม่ได้ขยับตัวเพราะว่ากรงอันนั้นอ่ะค่อนข้างเล็กมากที่เราเห็นนะคือใหญ่กว่าตัวน้องนิดเดียวแล้วน้องไม่สามารถขยับตัวแบบวิ่งเล่นได้เลยอะค่ะน้องอาจจะนั่งอยู่ท่านั้นทั้งวันทั้งคืนอะ แล้วทีเนี้ยขาหลังก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้การอะไรเนาะก็เลยอาจจะแบบ เป็นอัมพฤกษ์สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างนั้นเนาะตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะคะก็คือแบบเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ผ่านไป อีกวันนึงเราไปดูน้องก็เดินไม่ได้ค่ะก็คือเดินไม่ได้แล้วเราก็เลยเอาไปให้หมอเขาตรวจดูหมอก็แบบ วินิจฉัยไม่ถูกว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าน้องไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยแต่เพียงแต่ว่า น้องไม่ได้ป่วยด้วยนะตอนนั้นที่ไปก็คือหายท้องเสียแล้วนะคะ แต่คือน้องอ่ะเดินไม่ได้ แล้วทีเนี้ยคือน้องก็เลยกลายเป็นแบบว่า เดินไม่ได้อีกเลยคือเราไม่เข้าใจมากว่าน้องเป็นอะไรนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณหมอแบบเหมือนแบบเรากับคุณหมอมาคุยกันก็เลยแบบอาจจะเกิดจากยุงหรือเปล่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะเพราะว่ายุงอ่ะสามารถเป็นพาหะของโรคอะไรแบบเราก็ไม่รู้ว่าโรคอะไรนะแต่ว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมคะที่จะเกิดจากยุง ทีเนี้ย หลังจากนั้นน่ะก็คือระบบการขับถ่ายของน้องอ่ะจากที่อึเป็นก้อนคือน้องอึไม่ได้อันนี้อย่างที่สองอย่างแรกคือเดินไม่ได้อย่างที่สองอึไม่ได้ทีนี้หลังจากที่คือน้องฉี่อ่ะน้องก็ฉี่ลดตัวไปเลยนะคะเพราะน้องขยับขาไม่ได้อ่ะแล้วก็อึ ก็คืออึไม่ได้อันนี้แบบต้องขออนุญาตนะคะสำหรับใครที่อาจจะทานข้าวทานอาหารอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังคือมันเป็นลักษณะแบบว่า ก้นของน้องอ่ะคือแบบมันเป็นยังไงอ่ะมันอธิบายไม่ถูกแต่น้องไม่สามารถอึเป็นก้อนได้อ่ะ ก้นบริเวณก้นของน้องอ่ะคือมีอึแบบอยู่ตามก้นเต็มเลยแล้วเราต้องแบบแคะออกเช็ดออกเงี้ยค่ะทุกวันเลยคือแม่เราทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ คืออยู่ๆลำไส้ของน้องก็คือแบบอึไม่ได้ แล้วกินอ่ะการกินของน้องอ่ะน้องก็กินได้วันละหน่อยคือเคี้ยวอาหารก็แบบเหมือนเคี้ยวได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาอาหารเม็ดอะค่ะชุบน้ำให้แบบมันนิ่มๆกินง่ายอย่างเงี้ยแต่น้องก็กินได้น้อยมากแล้วก็ระบบการขับถ่ายมีปัญหาแล้วก็เดินไม่ได้น้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะทุกคนคือเราก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรอะ ก็เลยเดาเอาว่าอาจจะเป็นเพราะยุงคือเริ่มแรกเดิมทีน้องเป็นกระต่ายที่แข็งแรงนะคะค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว เราไม่เคยเห็นน้องป่วยเลยเพราะว่าน้องอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะคือน้องไม่เคยป่วย แต่อยู่ๆมาก็คือน้องเกิดอาการเดินไม่ได้ขึ้นมาเฉยๆซะงั้นแล้วก็น้องต้องอยู่กับอาการแบบนี้แม่ก็เลี้ยงเหมือนแบบ คือมันมีเรื่องที่น่าเศร้ามากกว่านั้น คือแม่บอกว่าหลังจากวันนั้นน่ะน้องไม่เคยนอนอีกเลย คือน้องเป็นกระต่ายที่ ไม่หลับทั้งวันทั้งคืนนะทุกคนที่เลี้ยงกระต่ายอ่ะคือเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าน้องอ่ะกระต่ายเป็นสัตว์ที่เอาอย่างสโนว์ที่บ้านเนี่ย 100% อ่ะหลับไปแล้ว 95% หลับทั้งวันทั้งคืนจริงๆค่ะกินแล้วก็นอนแล้วก็หลับแต่น้องหมูตันเนี่ยคือไม่สามารถหลับได้เลยน้องไม่หลับทั้งวันทั้งคืนอ่ะเราคิดดูว่าน้องจะทรมานขนาดไหน แล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นน่ะแม่ก็ดูแลน้องแบบเป็นเหมือนผู้ป่วยติดเตียงแบบเนี้ย ประมาณเกือบเกือบเดือนนะคะแล้วก็น้องก็จากไปนะคะซึ่งก่อนที่น้องจะตายอ่ะ แม่บอกว่าได้ยินเสียงแบบเป็นเสียงหวีดร้องของตัวอะไรสักอย่างแบบเป็นเสียงร้องที่ดังมาก แล้วก็เงียบไปแล้วแม่ก็เลยแม่เอาน้องไว้ข้างนอกข้างนอกห้องใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่นอกบ้านนะแต่เป็นนอกห้องแล้วก็กางมุ้งให้อย่างดีเลยกันยุง ค่ะทีนี้ก็คือพอไปดูก็คือน้องจากไปแล้วค่ะน้องจากไปแบบคือต้องบอกว่าเราสงสารน้องมากอันนี้คือสงสารจริงๆ เราก็อยากจะ เราคิดว่าสาเหตุมันมาจากยุงแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าน้องเป็นโรคอะไร แค่นั้นเองแต่เราคิดว่าเกิดจากยุงทีเนี้ย สำหรับใครที่อยากจะ คือถ้าเลี้ยงน้องไว้ในบ้านอะเราอยากจะเอาไปเลี้ยงไว้ข้างนอกอะเราอยากให้ดูแลเรื่องยุงนะคะอาจจะ จุดยากันยุงเหรอไล่ยุงไล่อะไรให้น้องหน่อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าทางที่ดีอะอย่าเลี้ยงนอกบ้านเลยค่ะอยากให้ทุกคนเลี้ยงในบ้านนะคะน้องกระต่ายไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยเราแค่กั้นคอกให้เขาหรือให้เขาอยู่ในกรงอะที่ไม่ต้องเล็กมากนะคะเอาเป็นกรงขนาดใหญ่ เราคิดว่าทุกคนมีพื้นที่เลี้ยงน้องอยู่แล้วค่ะถ้าสำหรับใครที่อยากเลี้ยงจริงๆนะทุกคนต้องมีพื้นที่เลี้ยงต่อให้จะบอกว่าบ้านนั้นแคบสักแค่ไหนอะแต่กระต่ายไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะค่ะใช้พื้นที่ เว้นพื้นที่สักหน่อยนึงอะเลี้ยงน้องแล้วก็ ให้น้องมีที่กินที่เล่น แค่นั้นเองค่ะน้องไม่ได้แบบต้องครอบครองทั้งบ้านนะคะคือกระต่ายเนี่ยเขาเนี่ยตอนเนี้ยเราเลี้ยงปล่อยน้องไม่ได้วิ่งไปทั่วบ้านน้องอยู่แค่ในพื้นที่บริเวณของตัวเองแค่นั้นเองค่ะถ้าเรากั้นพื้นที่ให้เขาอะยังไงเขาก็อยู่ได้นะคะแล้วก็นอกระเบียงอีกอย่างนึง บางคนอาจจะคิดว่านอกระเบียงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยต้องบอกว่าบางทีก็ไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าระเบียงของบางบ้านอะฝนสามารถสาดมาโดนน้องได้ไอแดดสามารถสาดมาโดนน้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำจริงๆอะมือใหม่นะคะเลี้ยงกระต่ายไว้ในบ้านเถอะค่ะ นะคะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็อยากจะ มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องร้ายแรงมากสำหรับคนที่เลี้ยงกระต่าย เราไม่อยากให้น้องกระต่ายทุกตัวเจอแบบน้องหมูตันนะคะ ก็คลิปนี้วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทักเพจได้นะคะ ถ้าต้องการคำตอบแบบเร่งด่วนนะคะ เพราะบางที YouTube ไม่เตือนนะคะ มันไม่ได้เตือนทุกข้อความเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้เข้ามาดูนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะ หรือว่าอยากได้คำแนะนำยังไงก็จะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องกระต่ายมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ